สวัสดีเจ้า วันนี้จะแก๋งผักกูดใส่ป๋า หัวป๋า ป๋าไทยเจ้า หรือว่าป๋ากระพงแดงเนาะ ไปเจอผักกูดมา ยอดผักกูด จะแก๋งใส่บะเขือส้มกับหัวป๋าเนาะ มาลงมือทำกั๋นเลย ใส่รสดีไปก่อนนะ ตามด้วยพริกแกง พริกแกง เติมกะปิเพิ่มความนัวกั๋นเนาะ บ่ได้กิ๋นนานแล้ว ใส่กะปินี่กลิ่นตลบอบอวนไปสามบ้านเจ็ดบ้าน น้ำเดือดได้ตี้แล้วใส่หัวปลาลงไปเลยจ้า หัวปลากระพงแดงหรือว่าป๋าไทยเจ้า ปลาไทยเนาะ รสชาติก็คล้ายๆ ป๋านิลนะเจ้า
ผักกูดยอดอ้วนๆ จ้า
เอาละ ป๋าเริ่มได้ตี้ละ หะใส่บั้ง เหมาะ เฮ้ย ผักกูดยั่วๆ จ้า แก๋งผักกูดยั่วๆ จ้า แก๋งผักกูดใส่หัวป๋า แล้วก็ใส่บะเขือส้มเจ้า ยอดอ้วนขนาด
แก๋งผักกูดใส่ป๋าสุกแล้วเจ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะ
ไปแล้วนะเจ้า ปะกั๋นคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย
ฝากติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Pinta in Japan ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ